พรัมมาจโลกาธิปติสหัมปติกะอัญชลีอัตถิวลังอายาจทาสันติทะสตตาปรชักขชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกรรมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อัตตานันเจปิยังชัญญา รักเขยยะนังสุรักขิตังตินนะมัญญะตรังยามังปฏิชักขยะปันดิโต ติณบัดนี้ อาตมาภาพจักได้แสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาถึงอานิสงส์แห่งการทำบุญอายุวัฒนมงคลเนื่องในวันเกิด เพื่อเป็นเครื่องประทับประคองฉลองศรัทธา ประดับปัญญาท่านสาธุชนทั้งหลาย มีท่านเจ้าภาพคือคุณแม่ทองแดงเพ็งพิมพ์เป็นประธาน จนกว่าจะสมมุติยุติลงด้วยกาลเวลา ก็แหละวันนี้ท่านเจ้าภาพทั้งหลาย พร้อมด้วยลูกหลานญาติสนิทมิตรสหาย มาร่วมบำเพ็ญกุศล และจัดให้มีการแสดงพระธรรมเทศนาในวันนี้ ด้วยมาปรารภทำบุญอายุวัฒนมงคล ซึ่งครบรอบ เวียนมาบรรจบของปีหนึ่งเป็นกำหนด ซึ่งปีนี้ มีอายุครบ แปดสิบสี่ ปี จำได้บำเพ็ญบุญกุศลมีการเจริญพระพุทธมนต์เพื่อป้องกันสัพพะอันตรายทั้งหลาย และถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ถวายผ้าป่าเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ท่านเจ้าภาพ ตลอดทั้งบรรดาผู้มาร่วมในงานทุกๆท่าน ทั้งนี้จัดให้มีการแสดงธรรมเทศนาอีก เพื่อต้องการทราบอานิสงส์แห่งการทำบุญอายุวัฒนมงคล ว่ามีอานิสงส์เป็นประการใด ฉะนั้นต่อแต่นี้ไป อาตมาภาพจักได้นำญาติโยมทุกท่านเข้าสู่กระแสแห่งพระพุทธภาษิต พรรณนาอานิสงส์แห่งการทำบุญอายุวัฒนมงคลเนื่องในวันเกิดสืบต่อไป พอสมควรแก่กาลเวลา จุดเริ่มต้นของประเพณีการทำบุญวันเกิดนั้นมาจากสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ที่พระองค์ท่านมีพระราชดำริว่าเมื่ออายุมากครบรอบบรรจบปีหนึ่งหนึ่งเราควรมีความรู้สึกยินดีและก็ควรทำอะไรที่เป็นประโยชน์เป็นบุญเป็นกุศลต่อตัวเองและผู้อื่นให้คุ้มค่ากับชีวิตที่ผ่านมาได้ปีหนึ่งหนึ่งและท่านก็ได้ทรงทำบุญตักบาตรเป็นตัวอย่างโดยการสวดมนต์เลี้ยงพระจำนวนสิบรูปอย่างเรียบง่ายเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ต่อมาก็เริ่มเป็นเจ้า เจ้าขุนมูลนายต่างๆที่ทำตามแต่ลดจำนวนการทำบุญเลี้ยงพระลงเปลี่ยนไปเป็นงานเลี้ยงที่สนุกสนานครื้นเครงมากขึ้นจนกลายเป็นประเพณีการทำบุญวันเกิดเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้ อานิสงส์ที่ได้รับจากการทำบุญวันเกิดหรือทำบุญอายุ ผลแห่งการทำบุญในวันนี้จะเกิดขึ้นดังข้อเขียนในพระไตรปิฎกที่ได้กล่าวไว้เป็นพุทธภาษิตความว่าผู้ให้อาหารชื่อว่า ให้กำลังผู้ให้ผ้าชื่อว่าให้ผิวพรรณผู้ให้ทานชื่อว่าให้ความสุขผู้ให้ประทีปชื่อว่าให้ดวงตาผู้ให้สิ่งที่น่าพอใจย่อมได้หน้าได้สิ่งที่น่าพอใจ ผู้ให้สิ่งที่เลิศย่อมได้สิ่งที่เลิศผู้ให้สิ่งที่ประเสริฐย่อมเข้าถึงฐานะอันประเสริฐสุดการทำบุญอายุวัฒนมงคลหรือวันเกิด มักนิยมทำกันเมื่ออายุ ยี่สิบห้า ปีซึ่งเรียกว่าเบญจเพสแผลงมาจากปัญจวีสะคำว่าเบญจเพสก็แปลว่า ยี่สิบห้า นั่นเอง ถือว่าตอนนี้เป็นตอนสำคัญเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อที่จะย่างขึ้นสู่สภาวะผู้ใหญ่ตั้งตนให้เป็นหลักเป็นฐานด้วยเหตุนี้จึงมีการทำบุญเมื่ออายุ ยี่สิบห้า ปีเพื่อส่งเสริมให้เจริญงอกงามต่อไป ต่อจากนั้นก็ทำบุญเมื่ออายุ ห้าสิบ หรือ หกสิบ ปีอีกครั้งเพราะถือกันว่าตอนนี้อายุย่างเข้ากึ่งหนึ่งของศตวรรษแล้ว และเจริญมากถึงที่สุดแล้วต่อไปร่างกายก็มีแต่จะทรุดโทรมลงทุกวัน การทำบุญคืออายุปูนนี้จึงเป็นการกระทำโดยไม่ประมาท ร่างกายเสื่อมลงไปเสื่อมลงไปจึงควรทำบุญไว้เพื่อเป็นหลักประกันในเมื่อจวนจะหมดลมจะได้นึกว่าทำดีไว้มากแล้วอันหนึ่งการทำบุญอายุวัฒนมงคลนี้บางทีทำกันเมื่อมีอายุครบสองรอบสามรอบสี่รอบไปจนถึงห้ารอบหกรอบหรือเจ็ดรอบรอบหนึ่งก็มีสิบสองปีถ้าบรรจบ ปีเกิดในรอบไหนก็ทำในรอบนั้น เพราะฉะนั้นบัณฑิตจึงแนะนำมิให้ปล่อยวันคืนล่วงเลยไปโดยเปล่าปราศจากประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน หากว่ายังไม่ได้ทำในปฐมวัยก็ควรได้จัดทำเสียในมัชฌิมวัย หากแม้ในมัชฌิมวัยก็ยังไม่ได้อยู่อีกก็ควรรีบทำในปัจฉิมวัยให้เต็มบริบูรณ์ อย่ามัวนิ่งนอนอยู่เพราะว่าวันเวลาย่อมล่วงเลยไปแปรสภาพไปสมด้วยในแห่งคำประพันธ์ที่ว่าเวลาคลาเคลื่อนคล้อยคอยใครชนเชี่ยวคราหลากไหลไปยั้งมรุตยูคราชีพไปใครผัดได้รือ เร็วเถิดอย่ารอรั้งเร่งสร้างทางกุศลดังนี้ เมื่อเราหวนระลึกถึงความแปรปรวนแห่งสังขารเช่นนี้แล้ว ควรรีบทำบุญทำกุศลในวันคล้ายวันเกิดที่เวียนมาถึงเข้าเช่นนี้ นับว่าได้ผลานิสงส์มาก เพราะจักได้ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาทในวัยและชีวิตของตน เพราะถ้าคนเราไม่ประมาทแล้ว ถึงแม้จะไม่ทำอะไรก็ย่อมประสบความสำเร็จและเป็นผลดีด้วย เพราะความไม่ประมาทนี้เองเป็นธรรมอันเลิศ เป็นยอดแห่งธรรมทั้งปวง กล่าวคือธรรมทั้งปวงที่เป็นไปในทางดี ย่อมรวมลงในความไม่ประมาททั้งสิ้น ท่านผู้ปรารภวันเกิดของตนแล้ว รีบประกอบกรรมอันเป็นกุศล มีถวายทานสมาทานรักษาศีลเป็นต้น เพราะความดีที่ว่านั้นก็คือบุญกุศลนั่นเอง การที่พระพุทธองค์ทรงสอนพุทธบริษัทให้รีบเร่งทำความดีนั้น หมายความว่าให้รีบเร่งทำบุญทำกุศลต่างๆ เช่นการบำเพ็ญทาน การรักษาศีลและเจริญภาวนา การฝึกฝนและการอบรมตนให้เป็นคนดี การบำเพ็ญบุญกุศลจะส่งผลดีต่อจิตใจโดยตรง เช่นทำให้จิตใจเยือกเย็น มีเมตตากรุณา จิตฉลาด สะอาด และบริสุทธิ์ผ่องใสได้ในที่สุด ถ้าทำบุญกุศลต่างๆอยู่เป็นนิจ คุณภาพจิตจะดีขึ้นเป็นลำดับ เพราะบุญกุศลทำให้คนใจง่าใจให้ ทำให้คนใจงาม ทำให้คนใจเย็น ทำให้คนใจดำให้เป็นคนใจดี เนื่องจากชีวิตของคนเรานั้น มีจิตเป็นผู้นำ จิตเป็นผู้สั่งการ เรื่องที่คนทำ คำที่คนพูด เกิดมาจากจิตเป็นผู้สั่งการทั้งนั้น เพราะจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว บุคคลไม่ประมาท หาโอกาสทำบุญกุศลอยู่เป็นนิจ สภาพจิตจะฉลาดและสะอาดอยู่เป็นนิจเช่นกัน จิตที่มีคุณภาพดีเช่นนี้ จะชักนำให้ทำแต่คุณงามความดีเรื่อยไป เมื่อทำความดีก็มีความสุข มีความเจริญเป็นผล ชีวิตก็อยู่ด้วยความร่มเย็นเป็นสุข ในการทำบุญนั้น พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนไว้ว่าให้รีบทำ เช่นถ้าคิดจะบำเพ็ญทาน รักษาศีล หรือศึกษาหาความรู้ ฝึกสมาธิ เจริญสติ ตามหลักวิปัสสนา ภาวนาจะทำบุญอย่างหนึ่งอย่างใด หรือจะให้ครบถ้วนทุกอย่างก็ขอให้รีบทำ คือให้ลงมือทำทันที หากมัวรีรอลังเล อึดอาดยืดยาด ย้ายยักชักช้าต่อไป กำลังกุศลจิตที่คิดจะทำบุญ จะอ่อนตัวลงไป ใจก็อาจเปลี่ยนไปในทางที่เป็นอกุศล ทำให้เสียผลในการพัฒนาจิต พระธรรมเทศนาที่ได้ชี้แจงแสดงมานี้ พอประมวลเป็นสาระเป็นแนวทางแห่งการปฏิบัติได้ว่า บุญกุศลหรือความดีทั้งปวงนั้น เป็นสมบัติที่ขาดไม่ได้ จะต้องสร้างเสริมเติมต่อบุญกุศลกันอยู่เรื่อยไป จนกว่าจะบรรลุพระนิพพาน เกิดเป็นคนถ้าจนบุญกุศลหรือคุณความดีแล้ว ชีวิตก็เจริญไปได้ยาก ดังนั้นเกิดเป็นคนอย่าให้จนความดี เกิดมาทั้งทีต้องมีดีติดตน ความดีจะมีอย่างไร ตอบว่า มีได้ด้วยการกระทำดีทางกาย ทางวาจา และทางใจ เทศนาปริโยสาเน ในที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้อาตมาภาพขออำนวยพรบวรภาสิทธิ์มงคลภาสิทธิ์สี่ประการ ด้วยอำนาจ กุศลผลทานที่ญาติโยมทั้งหลาย มีคุณแม่ทองแดงเพ็งพิมพ์ผู้เป็นประธานได้กระทำในวันนี้ อายุขอให้มีอายุยืนตราบเท่าสวัสการ วันนะขอให้มีผิวพรรณผ่องใส เป็นที่เจริญตาเจริญใจของคนทั้งหลายที่ได้พบเห็น สุขะขอให้ผู้ได้ทัศนา ได้มีความสุขกายสบายใจและสำราญใจชั่วกาลนาน พละขอให้มีกำลังกายเข้มแข็ง อาจสามารถต่อต้านสรรพการงานทุกอย่างทุกประการ สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งมวล ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งมวล ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งมวล ขอญาติโยมทั้งหลาย จงมีความสุขประสบสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลชนมายุ สุขทุกประการ อันหนึ่งอุปัตถวันตรายทั้งมวล จงเสื่อมสูญสิ้นไปเสียด้วยบุญกุศล ที่ได้มานอบน้อมต่อพระรัตนตรัย และได้ฟังพระธรรมเทศนา อารักขันตุเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งหลาย จงรักษาญาติโยมทั้งหลาย ให้ปราศจากโรคร้ายนานาประการ มีชีวิตอยู่ด้วยความเกษมสารสืบไป แม้นจะปรารถนาสิ่งใด หากเป็นไปโดยชอบแก่ทำนองคลองธรรมแล้ว ขอให้สิ่งนั้นจงเป็นผลแก่ญาติโยมทั้งหลาย จงทุกประการ อาตมาภาพรับประทานแสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่กาลเวลา จึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
หันธรรมยังธรรมเทศนานังสาธุกลังกโลมาเซ สาธุ สาธุ สาธุ